อืมเชฟจีเหรอ
ไม่นะที่กูซื้ออร่อยมากร้านเนี้ย
เหรอ
ไม่
อะไร
มีคุกกี้อัลมอนด์คาราเมล butter hazelnut butter ด้วยนะคะ กระปุกละร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหอมอร่อย hazelnut มาก
เชฟพลอย นี่เชฟอะไรอ่ะเชฟเซฟเหรอ ขอโทษ เชฟฟางอ๋อ อ่า อ๋อเชฟว่าไปอยู่โซนนี้เลย เชฟแพม เชฟแพม เชฟออฟ เชฟออฟจะมีเป็นสเต็กใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อ๋อ chicken steak nacho อ๋อ lamb ฮะที่บอกว่าเป็นแกะแล้วก็ไอ้นี่ เชฟอังกฤษ นะ <laughs> น่ากินไหม เออไป เชฟเกตกับเชฟจารึกอ่าจะเป็น เหรอ อ๋อเชฟแก้วไง <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะดูเนี่ยมีอะไรบ้างของเชฟแก้วมีไอศกรีม อันเนี้ยเนี่ยน่าสนใจ iceberg jelly จะเป็นเจลลี่ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามานะ
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูให้หมดก่อน
เดี๋ยวไปวนก่อนครับ อ๋อเชฟลูกจันทร์ เชฟเบล อ่าไปอันนี้ก่อน เชฟนุ อ่าไปเราจะไปเราจะไปส่วนต่อไปก่อนทะลุออกไป
ได้ถ่ายหลังตีห้าครึ่งควรจะหกโมง
หืม
อ๋อนี่ไงบัตรแผนผัง
นี่ห้องนอน
แล้วไปไปถ่ายไปถ่าย
อันนี้เราเข้าสู่ห้องนอน ไททานิกใช่ไหมครับ อ่า วันนี้จะเป็นธีมไททานิกเนาะ เรามาอยู่ที่งาน Heliconia ใช่ไหม
ใช่ Heliconia
รวมเชฟต่างๆเนาะ
ทั้งเชฟไอรอนไอไอเชฟฝรั่งเศส
อ่า Iron Chef ไอ้
แล้วก็เฮียคิเช่นใช่ไหม
หลายๆอย่างเนาะ ใช่ใช่ อ่าไป อ่าไป อ๋อ เชฟไก่ที่แบบทำอาหารเก่งๆอ่ะ ที่เป็น เออเอออันนี้น่ากินนะ
น่ากินอ่ะ
นี่นะ
น่ากินน่ากิน
เชฟเบลด อ๋ออ๋อเบสจำได้แล้วจำได้ เชฟมารวย
วันนี้เชฟจอย
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ก็ดูน่ากิน อ่าไปทางขวาก่อนลูก เชฟเนตร เชฟเบียร์ แปดสิบเก้าอ๋ออ๋อเชฟจิมมี่ เฟเชียลคูเปอร์อ่า เชฟมาร์ติน เชฟเครสอ๋อเครส ไม่เห็นนานนะเชฟเครส
ปีเดียวกับเชฟที่เป็นหัวได้รางวัล
ใช่
เออ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสู่เรือไททานิกใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ของเชฟเป่าเป้เหรอ อ๋อเป็นอะไร
โยเกิร์ตชีสเค้ก
อ่าอ๋อแล้วก็มีเป็นเค้ก
อ่าอ่าอ่า
อืมอ่ะไปฝั่งนู้น อ๋อเชฟแบงค์ เชฟแหม่มอ่ะนี่เอ็มเข้าไป
โอเคได้
อ๋ออันนี้เป็นห้องอะไรรู้ป่ะเอ็มเอ็มเคยดูหนังเปล่าห้องวาดรูป ก็เขาจะผู้หญิงอ่ะนางเอกจะจะนั่งตรงนี้นอนแล้วก็ วาดตรงนี้อ้าว โซนต่อไป อันนี้โซนสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นหัวเรือ แบบไททานิกอ่ะ กดมาแล้วนะ อ๋อเชฟวิวแมนอยู่นี่
เป็นคนจีนเหรอ
ที่เป็นกรรมการไงดุดุอ่ะ
อ่าอ่าที่เป็นกรรมการอ๋อ
อืม
อ๋อที่แบบแรงๆเนี่ย
เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเขาหยกเนี่ย
เออเออ
ที่บอกเขาหยกก็อย่างนี้แล้วก็จะเป็นหมูแดง
อ๋อจะเออ
เชฟก๊อฟ กุ้งแช่ซุป อ๋อเป็นยำ
แม่นี่แม่จีโน่ยังอยู่ข้างหลังเลย
ใช่เป็นยำต่างๆ <laughs> อ๋อเชฟพิกเก็ต เชฟแม็ก
เฮ้ยนี่ใช่ไหม
อ๋อก็จะเป็นขนมแบบ
คุณหยอก คือ
เชฟกิ๊ก อ๋อนี่เชฟต้น
ต้น
อ่าเนี่ย อ่าเดินดูทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะอ้อมออกด้านนู้น อ๋อเชฟบอล เชฟเอียน อ๋อ เชฟเฟิร์ส <laughs> เชฟต้นไม้สวัสดีครับ <laughs> ไอเรือที่เราเห็น
เรือไงเรือเรือ
เค้กต้นไม้สี่สิบก็คืออะไรเป็นพวกเค้กเหมือนเมนูนี้เปลี่ยนนะเมนูนี้แบบแตกต่างออกไป
ไม่เหมือนเมื่อกี้ไงที่บอกว่าของเชฟอ่ะเรียนจะเป็นอะไรข้าวซอย
อ๋ออันนี้ของลุงแดงใช่เชฟเอียนก็เปลี่ยนไปไปเร็วไปถ่ายรูปหัวเรือไททานิกก่อนเดินตรงไปเลยค่ะ เชฟเมาะ เชฟอีน็อก อ่า เชฟเชษ อ๋อเชฟลำพันธ์มีซูชิ เชฟเดช อ่าเอ็มไปถ่ายรูปก่อน เนี่ยจะเป็นโคเก้ที่บอกเห็นไหม มีโคเก้มี ออกโคเก้สองเก้าเก้าก็จะมีเป็นแบบหอมทอดมีเป็นอะไรเงี้ยต่างๆด้วย แล้วก็ แซลมอนโมเสก อืม เจ็ดร้อยห้าสิบ
แวะก่อนได้ค่ะ อาหารไทยค่ะทานนี่กลับบ้านได้
เชฟป้อม
ย่าจะมานี่โดยเฉพาะเลยเนี่ย ไททานิกช็อกโกแลต
เป็นธีมแบบเรือแล่นมาในมหาสมุทรแล้วก็ชนกับภูเขาน้ำแข็งนะครับ จากนั้น
น้ำแข็งจะจมน้ำ
ใช่ครับ แล้วเรือก็จะรั่วแล้วเรือก็จะค่อยๆจมน้ำ
แม่ไฮโซอ่ะวันนี้จะอยากกินอะไรโย Yeah
เมื่อซื้อไซเข็ดสามารถนำกับ
แล้วก็วิธีทานก็คือเหมือนจะ
ใช่ไหมแต่ต้อง
เค้กต้นไม้กล่องสุ่ม เค้กสุ่มห้ารสชาติ จากดีโดอ๋อ
เขียนผิดตา
หากได้รับ secret สามารถนำกลับมารับฟรีหนึ่งต้น
เล็งไว้ก่อน
เป็นไงเค้ก
เรียบร้อยแล้วนะคะ
จุ่มต้นไม้เหรอ
อ่า
เออ
โอ้ โอเค
นี่เค้กอะไรดูซิ
ไปได้เลย
รสอะไร ทำอะไรอยู่เนี่ยเค้กจุ่มต้นไม้เหรอ ตกลงเป็นรสอะไรเนี่ยรู้ยัง
ยังไม่รู้ อันนี้ซื้อจากของร้านเชฟเฟิร์สใช่ไหม
อ่า
เหมือนสตรอเบอรี่
เขาบอกว่าต้องได้อะไรนะช็อกโกแลตเหรอ
ต้องได้ช็อกโกแลต
ถึงจะได้ฟรีหนึ่งต้นเหรอ
ใช่
ไป เชฟเควส เชฟเควสมาด้วยนะ อ๋อ มาสเตอร์เชฟจูเนียร์ อ่าเข้าไปถ่ายรูปสิ
ด้วย แล้วก็ทำให้เจ้า Lady Finger เนี่ย โอ้โห อ่าโอ้โหเอาละฮะค่อยๆบีบนะครับ
Iceberg jelly เหรอ ของเชฟแก้วใช่ไหม
อ่าเอาเท่านั้นพอ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังมีองค์ประกอบอื่นอีก โอ้โห โอ้โหนี่ฮะ ใช่ใช่ก่อนออกจากบ้านพอแต่งตัวเสร็จแล้วก็ต้องปะฟูมสักนิดนึงเออ
อ่า ครับ ถ่ายอยู่ครับ
ครับครับก็คือสามารถรับประทานได้นะเออโอ้โหนี่สวยๆดูแล้วฉ่ำๆนะฮะเอาละครับและนี่ก็คือ
สามารถใช้ช้อนนะคะ คนจนถึงด้านล่างได้เลยเนาะ
ปรบมือค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะครับและวันนี้จะแจกอะไรนะ คำตอบที่ด้วยกับอีกหนึ่งสุดยอดเซเลบริตี้เชฟเชฟแก้วครับขอบคุณมากครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่และจะเป็นเชฟท่านใดติดตามได้กับ Cooking Show Stage ครับผม
อธิบายรสชาติหน่อยสิ
เข้มข้นฮาวาย มันเป็นวุ้นออก
อ่า อันนี้จากเชฟอะไรนะ
อันนี้เป็นของเชฟก๊อฟ
อ่า เป็น
คืออะไร
ทองม้วนสดเหรอเป็นลักษณะเหมือนทองม้วนสดไส้ต่างๆเลือกไส้อะไรมาบ้างคะ
ใช่ เลือกไส้เอ่อมะพร้าวอ่อนกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะฝอยทองอันนี้เป็นแบบของเด็ดของเขาอะ
อันนี้ไส้อะไรคะ
ลอง
ฝอยทอง
อืม
อืมรักมาก
ไหนดูไส้สิ โอ้ อร่อยไหม
ไหนขอลองกินหน่อย
อ่ะให้มามาชิม
ความความหวานของว่า
อืม
เอ่อเรียกอะไรนะมะพร้าวปะ ความเค็มๆอร่อยมาก
เป็นไงบ้างหมา
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยเนี่ย แล้วมะพร้าวคือ เพราะมะพร้าวอ่อนงาไงมันหอมหวาน
อืม
แล้วก็กะทิเข้มข้นมาก